สวัสดีครับ สำหรับวันนี้มีคลิปข่าวสารธนาคารออมสิน ช่อง B can sun ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
มาอีกแล้วครับสินเชื่อของธนาคารออมสินใครที่เคยขอไปก่อนหน้านี้แล้วไม่ได้นะครับลองขออีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอได้ทั้งรายใหม่แล้วก็รายเก่านะครับสำหรับคนที่มีรายได้ประจำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับเขาช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยปล่อยกู้สูงสุดต่อรายอยู่ที่ สามหมื่น บาทไม่ต้องมีค้ำประกันนะครับผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสองปีแล้วก็ที่สำคัญถ้าเราสามารถที่จะขอสินเชื่อได้สูงสุดเต็มจำนวน สามหมื่น บาทก็ผ่อนชำระเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับมาดูคุณสมบัตินะครับสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปถ้าเป็นลูกค้ารายใหม่นะครับอายุผู้กู้แล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระคืนเนี่ยเมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน หกสิบ ปีแต่ถ้าเป็นลูกค้ารายเดิมที่ธนาคารมีการคัดเลือกแล้วว่าสามารถที่จะกู้ตัวนี้ได้นะฮะเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาในการผ่อนชำระก็จะไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับสำหรับลูกค้ารายเดิมก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้ามานะฮะต้องมีประวัติการชำระหนี้ดีติดต่อกันไม่น้อยกว่า สิบสอง งวด แล้วก็ไม่มีหนี้ค้างชำระหรือชำระหนี้ปิดบัญชีแล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่มีรายได้ประจำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปก็สามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้สินเชื่อตัวนี้ชื่อว่าสินเชื่อเพื่อคุณนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกร้อยละสิบห้าต่อปีหรือ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะครับ การจ่ายสินเชื่อแล้วก็การชำระสินเชื่อจะเป็นแบบไหนนะครับทางธนาคารเขาบอกว่าเขาจะโอนสินเชื่อที่อนุมัติแล้วก็หักบัญชีเพื่อชำระสินเชื่อผ่านบัญชีเงินฝากที่ใช้เป็นบัญชีหลักของบริการไมโม่นะครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะเขาปล่อยกู้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าจะครบวงเงินของโครงการนั่นเองนะครับใครสนใจสามารถรีบไปติดต่อได้เลยนะครับ